พระเอกสุดฮอต โชว์ซิกแพคหุ่นฟิต ฉลองยอดฟอลโล่ไอจีทะลุ สาม ล้าน มีชื่อเสียงโด่งดังไกลถึงต่างประเทศอย่างซีพฤกษ์พานิช พระเอกหนุ่มจากซีรีส์วายและมีผลงานอีกหลากหลายด้านให้แฟนคลับได้ติดตามกัน ซึ่งหนุ่มซีนั้นไม่ว่าเขาจะมีผลงานด้านไหน เคลื่อนไหวโพสต์ภาพอะไร ก็ทำแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศกรี๊ดกร๊าดกันเป็นแสนเป็นล้านเลยล่ะค่ะ ล่าสุดแฟนคลับทั่วเอเชียต่างพากันฉลองให้กับหนุ่มซีที่ยอด follow อินสตาแกรมของหนุ่มซีมีผู้ติดตามสูงถึง สาม ล้านเลยล่ะค่ะ เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองถอดเสื้ออวดกล้ามท้องแน่นๆให้ได้ชมกัน พร้อมแคปชั่นระบุว่า สาม เอ็ม love you too ทำเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวและยินดีกันสนั่น ไอ จี เลยล่ะค่ะ